นักเรียนเดี๋ยวเข้า KidBright Simulator นะครับ KidBright Sim เนาะตัวจำลองบอร์ด ซึ่งข้อดีของมันก็จะมีทั้ง เซนเซอร์ Input Output ที่หลากหลายเนาะทั้งดิจิทัลและอนาล็อกนะครับ มีทั้งดิจิทัลและอนาล็อกเนาะที่หลากหลาย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ระหว่างนี้นักเรียนเดี๋ยวมาดูเซนเซอร์กันก่อนว่า เซนเซอร์ที่เขามีให้เนี่ยมีอะไรบ้างนี่นะครับ นะ ลักษณะมันก็คล้ายๆกับในบอร์ดเลยนักเรียนในบอร์ดมันก็จะมี หลายอย่างนะครับในบอร์ดนี่นักเรียนดูนะครับ ฝั่งนี้เซนเซอร์ เนี่ยนักเรียนในเซนเซอร์เนี่ยมันจะเป็นเซนเซอร์ที่เรียกว่าอนาล็อก เอ้ยดิจิทัลพูดผิดนิดนึงนะครับดิจิทัลซึ่งดิจิทัลเนี่ยคือเซนเซอร์ที่เรียนดูนะครับ ตอนครูมาต่อเนี่ยครูจะคลิกเสร็จแล้วดึงมาใส่ในดิจิทัล ปุ๊บแบบนี้ ในดิจิทัลเนี่ย ค่าของมันนะครับ วิธีการตรวจสอบดูเนี่ยครับ จะมีแค่ 0 กับ 1 เท่านั้น ดิจิทัลจะมีค่าแค่ 2 ค่าคือ 0 กับ 1 เท่านั้นนะ เซนเซอร์ครับเซนเซอร์อันนี้คือเซนเซอร์วัดความชื้นในดินแบบดิจิทัล ดิจิทัลนะครับ มาดูเซนเซอร์วัดความชื้นในดินอีกตัวหนึ่ง มันจะอยู่ใน plug-in นะครับนักเรียนตอนเขียนโปรแกรมโค้ดมันก็จะอยู่ในที่ชื่อว่า plug-in อันนี้ก็เป็นเซนเซอร์วัดความชื้นในดินเหมือนกันแต่เป็นแบบ อนาล็อกเดี๋ยวครูจะลอง เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวครูจะลองกด run ให้ดู เมื่อเราต่อไฟเข้าที่บอร์ดแล้ว ดูความละเอียดของอนาล็อกและดิจิทัลนะครับ ดูอนาล็อกจะสามารถปรับค่าได้ 0 455 913 เนี่ยไปเรื่อยๆถึง 2,000 3,000 แล้วแต่อุปกรณ์นะครับ อันนี้ได้ถึง 4,095 ปรับค่าได้ตั้งแต่ 0 ถึง 4,095 นะครับ แต่ถ้าเป็นดิจิทัล ดิจิทัลจะมีแค่ 2 ค่าคือ 0 กับ 1 นักเรียน นี่คือเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่เหมือนกัน แต่แค่เป็นดิจิทัลกับอนาล็อก นะครับ ซึ่งเนี่ยครับตรงนี้มันจะเป็นที่ที่ใช้สำหรับเอาไขควงเนี่ยหมุน พอหมุนแล้ว มันจะปรับค่าอย่างเช่น หมุนมาทางซ้ายเป็นเลข 0 หมุนทางขวาเป็นเลข 1 ซึ่งบ่งบอกถึงสถานะที่เราไปทำงานอยู่ อย่างเช่น <laughs> อย่างเช่นเราไปจิ้มไว้ใน พื้นที่มันเปียก พื้นที่เปียกเราหมุนให้เป็นเลข0หมุนเอาไขควงหมุนตรงนี้ครับเป็นเลข0พอไปจิ้มในพื้นที่เป็น มันชื้นๆแล้ว มันก็เป็นเลข1มันจะมี2สถานะเช่นเปียกกับ แห้งแต่ถ้า เป็นเซนเซอร์แบบอนาล็อก มันจะมี ค่าบอกเลยอย่างเช่นตอนนี้ความชื้นอยู่ที่0ความชื้นอยู่ที่456ความชื้นอยู่ที่ เดี๋ยวคุณเลื่อนกันนะครับ นี่ ครับ ความชื้นอยู่ที่ 1,365 2,275 นะครับนี่คือความเป็นอนาล็อกกับดิจิทัลนะนักเรียน ไอ้ที่ต่อเข้ามานักเรียนดูการต่อสายนะครับ อุปกรณ์เนี่ย ถ้าเป็น ดิจิทัลนะครับจะมีสาย3เส้นอนาล็อกก็มีสาย3เส้นเหมือนกัน ดิจิทัลเนี่ยจะต่อที่ดูนะครับสายสีแดงต่อครับที่3โวลต์3โวลต์หรือ5โวลต์คือ ไฟนะครับมันคือสายไฟที่ปล่อยกระแสเข้าสู่อุปกรณ์ตัวนี้ เส้นต่อมาเส้นสีดำคือสายกาว GND ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นตัว G เฉยๆในอุปกรณ์ หรือว่าจะเป็นเครื่องหมายลบนั่นคือสายกาวส่วนอีกเส้นหนึ่งเขาเรียกว่าสายสัญญาณตัวนี้ นี่ครับ มันจะส่งสัญญาณมาว่าเปียกหรือแห้งเนี่ยจะส่งผ่านเส้นสีเขียวนี่ครับเส้นสีเขียวคือสายสัญญาณนะครับซึ่งเราต่อแบบดิจิทัล สายเส้นนี้มันเขียนไว้เป็นตัว D ครับส่วนเส้นนี้เป็นตัว A นะครับดิจิทัลกับอนาล็อกนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูลอง นะครับเดี๋ยวครูตัดตัวอนาล็อกออกไปก่อน อ่ะตัดไปก่อนเราลองต่อ ระบบ วัดความชื้นในดินสักหนึ่งตัวนะครับ วัดความชื้นในดินนะครับนักเรียนวัดความชื้นในดินครูจะให้แสดงผลออกเป็น หลอดไฟก่อน หลอดไฟนะครับ ตรงนี้ actuator เนี่ยตัวนี้ actuator นะครับจะมี สิ่งที่เรียกว่า output หรือว่าสิ่งที่บอร์ดมันจะส่งออกไปเป็นการแสดงผลออกไปอย่างเช่น สั่งให้ไฟเปิด สั่งให้พัดลมเปิดสั่งให้ปั๊มน้ำ สั่งให้มอเตอร์หมุนสั่งให้ไฟ LED เปล่งแสงออกมา คุณลองใช้ LED ก่อนละกัน นักเรียนดูนะครับไอ้ที่เขียนว่า USB ข้างหลังเนี่ยมันก็ต้องมาต่อตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ ที่ไม่มีคำว่า USB ข้างหลังมันต้องมาต่อตรงที่ out 1 out 2นี่ครับเรามี output ได้2ช่องนะครับตอนนี้ ได้โปรดตั้งใจฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีงานให้ทำเดี๋ยวไม่มีคะแนนนะครับเอา ดอกใครมาเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวครูจะลองอย่างเช่นถ้ามันชื้นให้แสดงไฟสีเขียวครูกำหนดสถานะก่อนนะเลข1คือชื้นเลข0คือแห้ง1คือชื้น0คือแห้งนะ ตรงนี้นะครับครูต่อไฟสีเขียวเข้าไปแล้วครูจะต่อไฟสีแดงเข้าไปที่เอา2อ้าวเข้าไปดิแดงเอา2เขียวเอา1นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนโปรแกรมเปิดปิด หลอดไฟกัน หลอดไฟแสดงผลเฉยๆนะครับนี่ไงเหตุผลที่ครูให้น้องทดลองต่อ SMT แล้วหลอดไฟครูขาดเพราะครูไม่ได้ต่อ ตัวต้านทานไฟฟ้าเข้าไปนะครับ ครูให้นักเรียนไอ้น้องๆเราม.1 ต่อโดยตรงเลย ขาดหมดเลย40หลอดของครู อ่ะเดี๋ยวลองไปเขียนโปรแกรมมันดู ไม่ยากครับไม่ยาก คลิกถูก coding อ่ะเริ่มจากครูอยากให้อุปกรณ์เราเนี่ยอ่านค่าก่อนเนาะ เราครูก็ให้มันอ่านค่าหลายๆรอบวนรอบไปเรื่อยๆเราก็ใช้ forever การอ่านค่าแสดงผลออกมาเป็นตัวเลขเราใช้ อะไร LED score เราต้องการอ่านค่าอะไรเมื่อกี้นี้เราต่อเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินไว้ที่ช่องไหนครับ ดูซิเราต่อสายสัญญาณไว้ช่องไหน ช่อง in 1นะครับเส้นนี้นะ in 1นะครับตอนที่เขียนโปรแกรมเราต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแต่เขียนผิดช่องบอร์ดไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องต่อให้ถูกช่องนะครับ เราเขียนที่ in 1ส่วนไอ้ที่เราต่อเพิ่มจะอยู่ที่ช่อง IO ตรงนี้นักเรียนดูนะครับ IO IO นี่ครับเปิดมาปุ๊บเราต้องการอ่านสถานะของช่อง input 1 ใช่ไหม input 1 ของเราแล้วก็เลื่อนมาเลยครับ read input 1 status เราจะ read บ่อยๆ เป็นเวลา หน่วงเวลาสัก1วินาที1วินาที ตอนนี้1วินาทีกันนะครับ อ่ะลองแสดงผลดูอันนี้เราแค่ให้ read status เฉยๆนะครับตอนนี้เรา ถอด สาย USB อยู่ครับเราก็ทำการเสียบสาย USB ด้วยการกด play นี่ครับเสียบสาย USB เข้ามาปุ๊บ ต่อเข้ามาแล้วนี่ตอนนี้มันอ่านสถานะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ ดินชื้นหรือแห้งครับ ชื้นไหม ชื้นนะศูนย์ชื้นไหม ชื้นอันนี้แล้วแต่เรากำหนดนะ ศูนย์ชื้น หรือไม่ ชื้นปะ ชื้นก็ได้อ่ะศูนย์ชื้นอ่ะเราลองปรับตอนนี้ ไม่ชื้นแล้วเป็นเลขหนึ่งเห็นไหมตอนนี้มันทำงานด้วยกันยังเซนเซอร์กับที่เราเขียนไปทำงานร่วมกันยัง ร่วมกันแล้วนะ ทำงานร่วมกันแล้วเสร็จแล้ว มาเขียนโค้ดต่อดีกว่า ถ้า เราเริ่มมา การเขียนตรรกะนักเรียนตรรกะหรือว่า logic นะครับ logic มาเลยถ้า โจทย์ครูกำหนดว่าถ้า ดินชื้นให้ไฟสีเขียวหรือสีแดงเปิดดี สีแดงเปิดอ่ะดินชื้นสีแดงเปิดโอเค if ถ้ามีการใช้ if หรือว่าการตรรกะตัวนี้นะ เราต้องมีการเปรียบเทียบ เพื่อให้มีความจริงและความเท็จเปรียบเทียบจะต้องมีเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับไม่เท่ากับอะไรต่างๆถ้าอะไรครับ ถ้าอ่าน status 1แล้ว มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จะให้เปิดไฟสีเขียว1หรือ0 0อ่ะถ้าอ่าน status 1แล้วได้0ให้ทำการเปิดไฟสีเขียวไฟสีเขียวอยู่ที่ช่อง output 1หรือ2 1หรือ2อ้าวไม่รู้เดี๋ยวดูเดี๋ยวลองเปิดดูเดี๋ยวเราเปลี่ยนได้โค้ดเราเปลี่ยนได้ครับนักเรียนเราต่อ output เข้ามาใช่ไหมครับเราก็มาที่ I/O เหมือนเดิมเราต่อเข้ามาตรงนี้ I/O ตรงนี้จะมีคำว่า ครั้งที่แล้วเราเขียนพัดลมเปิดปิดได้แล้วคือ write USB แต่ครั้งนี้เราได้ต่อ USB ไหม ไม่เราต่อไปที่ output เราก็ write output นี่ write คือการแสดงออกหรือส่งออกไปแต่ถ้า read คือการอ่านเข้ามานะมี write กับ read write ที่แปลว่าเขียนนะครับ อ่ะ status 1มันต้องมี2อันเนาะเรามี2ช่อง ให้1เปิด2ปิดแล้วกัน และอีกอันนึงเป็น1ปิด2เปิด ครูว่า duplicate อย่างเดียวแล้วครับ1ปิด2เปิดอ่ะลองดูตอนนี้ตรงนี้ดูก่อนนะครับ ค่อยๆดูเริ่มจาก forever นะครับดู forever คืออ่านค่าไปเรื่อยๆให้ LED 16 คูณ 8เนี่ยแสดง ผลของการอ่าน input 1 input 1 คือเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน พออ่านเสร็จปุ๊บอ่านทุกๆ1วินาที ลงมานี้ มีการเปรียบเทียบแล้วถ้า อ่าน status input 1แล้ว มีค่าเท่ากับ0ให้ทำในนี้คือ write output 1 status on คือให้เปิด output 1 แล้วปิด output 2 ส่วนถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขนี้คือ ถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขนี้ให้ทำการ write output 1 เป็น off หรือว่าปิดช่อง 1 แล้วเปิดช่อง 2 ลอง test ดู ต่อสายไฟเข้ามา ตอนนี้เป็น status เลข1นะครับ เลข1สีแดงเปิดอยู่นะครับ ถ้าเก่าเป็นเลข0นะครับ สีเขียวจะเปิดเห็นไหม ถ้าเป็นเลข1สีแดงเปิดถ้าเป็นเลข2สีเขียว ฮะ สีฟ้ามีเหรอ อ๋อมันมี3สีเนาะโอเค อ่ะตอนนี้ มันเพิ่งได้แค่ไฟครูอยากให้ทำการมากกว่านี้อย่างเช่น ถ้าดินแห้งให้เปิดน้ำเราต้องต่ออะไรเข้ามาเพิ่มครับ เปิดน้ำเปิดปั๊มน้ำปั๊มน้ำเปิดต่อปั๊มน้ำเข้ามา ดึงปั๊มน้ำเข้ามา Actuator <coughs> ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง ต่อเข้าไปปั๊บเขาให้ปั๊มน้ำเนี่ยต้องเปิดที่สถานะ แห้งหรือเปียก <laughs> เอ้าสวนเธอแห้งไม่เปิดน้ำดิถ้าสวนแฉะอยู่ปล่อยน้ำไปเป็นไงเน่า นี่เราจำลองการเปิดน้ำในสวนแบบทำพืชปลูกกัญชา10,000ไม่ใช่ไม่ได้เดี๋ยวกูอัพลง YouTube แล้วกูโดน เราจะปลูกอัญชัน10,000 ไร่นะครับ แล้วเราขี้เกียจเดินรดน้ำด้วยตัวเองเราก็ใช้ระบบของการรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติเข้ามาช่วย ตอนนี้เราต่อเข้าที่พอร์ต USB 0มาตกลงกันใหม่ครับ0แห้งหรือเปียก0เปียก1แห้งนะ0เปียก1แห้งเอามาเขียนโค้ดกัน ถ้าอ่านแล้วได้เลข0เปียก เปียกนี่ต้องเปิดปั๊มน้ำไหม ไม่ใช่ไหม เราก็เอามา เราเมื่อกี้เราต่อปั๊มน้ำไปที่ช่องไหน ช่องไหน ช่อง USB เราก็ต้องมาเขียนโปรแกรมที่ช่อง USB Write USB ตอนนี้ Write USB ต้องเปิดหรือปิดตรงนี้ เปิดหรือปิด
ปิด
ปิด
เปิด เปิด
มีอันนึงต้องเปิด รันดูตรงนี้นะครับเปิดกับปิดนะอยู่นี่นะ ลองดูครับตอนนี้ต่อสายไฟเข้ามาแล้วครับตอนนี้ status เป็น0ไฟเขียวนะครับ
อุ้ยตกใจ
ไฟยังเขียวอยู่ แต่ตอนนี้นะครับตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วครับพอแห้งแล้วครับไปเป็นเลข1ครับ ไฟติดน้ำเปิดแค่นี้เองระบบรดน้ำต้นไม้ อัตโนมัติ อยู่ที่เราเลือกเขียนครับ แล้วเราต่อไอ้ไฟเขียวไฟแดงช่องไหนเราต้องเลือกเขียนให้ถูก
เฮ้ยทำไมไฟเขียวติดทั้งสองเลยวะ
ก็หนูเลือกไฟเขียว2อันตอนเลือกหลอดไฟมันจะให้เลือกไฟเขียวไฟแดงไฟสีฟ้า
เลือกแล้วไฟแดงไฟเขียวแต่พอเวลาเปิดดูใช่ไหมมันก็ติดทั้งสอง
แสดงว่าหนูไม่ได้ใส่อะไรครับถ้าติด2อันแสดงว่าเราไม่ได้ใส่เนี่ย write out เป็น status off กับ on เนี่ย
อ๋อไม่ได้ใส่ตรงนี้
อันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่สามารถส่งงานครูได้แล้วแต่ครูจำลองอันนี้แล้วไงครูก็ให้นักเรียนทำอย่างอื่น ดูนะครับดูเซนเซอร์อ่ะเดี๋ยวครูเพิ่มให้อีกหน่อยหนึ่ง ตรงคำว่า plug-in เนี่ยนักเรียน มันจะมีเซนเซอร์ที่เป็นอนาล็อก นักเรียนเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนแค่จากเซนเซอร์ดิจิทัลเป็นอนาล็อกหนึ่งตัวนะครับคือเซนเซอร์วัดความชื้นในดินเนี่ยตัวเดิมเลย ดูนะครูดึงมาจาก plug-in นะครับครูถอดไอ้ดิจิทัลออกนะครับ เสียบอนาล็อกเข้าไป เฮ้ยเข้าเฮ้ย เข้าแล้ว ดูนะครับอนาล็อกเราไม่ได้เสียบที่ช่อง in หนึ่งแล้วนะ
มันไม่เข้าอ่ะ
มันไม่ได้ครับลองเสียบที่ช่องอนาล็อกนะครับ อนาล็อกอยู่ใน plug-in นี่เซนเซอร์อยู่ใน plug-in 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 เซนเซอร์วัดความชื้นในดินที่เป็นอนาล็อก นี่ครับอันนี้ ใส่ช่องอนาล็อกอนาล็อกสีน้ำเงินครับส่วนดิจิทัลสีเหลือง ถ้าเลือกอนาล็อกต้องไปต่อที่ช่องอนาล็อกถ้าเลือกดิจิทัลก็ต่อที่ช่องดิจิทัลนะครับ คำว่าดิจิทัลมาจาก ตอนนี้ราชบัณฑิตยสถาน ได้เอาคำว่าดิจิตอลออกไปแล้วครับเป็นคำว่าดิจิทัล ครูถามจะชัดชัยมาเพราะครูก็ไม่รู้จะอ่านคำว่าอะไรดี
ก็บอกว่า
ดิจิตอล record ไปแล้ว16 นาที17 นาทีแล้ว สอนเพื่อนประมาณ30 นาทีน่าจะพอได้ อ่ะเดี๋ยวครูส่งอันเนี้ยวิดีโอตัวเนี้ยให้ดูย้อนหลังได้ที่เราเรียนกันเนี่ยอ่ะครูลองเปลี่ยนเป็น นี่ครับ เปลี่ยนเป็นโอ้ยเสียงไปแล้วเสียงเพี้ยนเลย อ่ะนักเรียน พอครูเปลี่ยนเป็นอนาล็อกอนาล็อกไม่ได้เสียบที่ช่อง input 1ใช่ไหมครับ ครูก็ต้องไม่สามารถอ่านที่ input 1ได้แหละนักเรียนนี่ครูทำดูตัวอย่างนะ ลบออกเสร็จ อนาล็อกจะอยู่ตรงเราดึงเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินมาจากไหน มาจาก plug-in เราเลื่อนลงมาเจอคำว่า plug-in มันจะมีช่องที่เขียนว่า Special IO Special IO ตรงนี้ครับ เราก็ดึง read analog พอเมื่อกี้นี้เราดึงเซ็นเซอร์ที่ชื่อว่า analog มา read ฮะ เนี่ย special เขา plug in กันเลย นี่ อ่ะ นักเรียนดูนะครับคราวนี้ ค่ามันก็ต้องเปลี่ยนแล้วเราต้องมา test แล้วโอ้ดินประมาณไหนนะที่เราจะให้เปิดน้ำค่ากลางของมันอยู่ที่1820มั้งอันนี้ เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ เราก็เลื่อนดูนะครับ นี่ค่ากลางอยู่ประมาณนี้เห็นไหมจากมีแค่0กับ1พอเป็นอนาล็อกโอ้เลขอย่างเยอะเลยนักเรียนดูมันอ่านแล้วเป็นไงครับอ่านจบประโยคไหมตัวเลขเนี่ยตรงเนี้ยไม่จบประโยคเพราะ เราให้เวลามันแสดงผลน้อยเกินไปครูก็เพิ่มไปสัก2 วินาที เพื่อให้มันอ่านได้จบประโยคสักหน่อย
เอาไปเลยสี่
มันก็จะอ่านช้านะ แล้วแต่ อ่ะ
ไม่เห็นอ่าน
กดอันนี้ก่อนครับ โอเคแล้วกดต่อ อ่ะ พอเราเห็นแบบนี้เราสามารถเอาไปเขียนฟังก์ชันหรือว่าเขียนการเปรียบเทียบได้ไหม เนี่ยไงเราก็แค่เปลี่ยนนี่ เป็นสมมุติว่าค่าความชื้นน้อยกว่า 1,800 ค่อยให้ทำการ เปิดไฟเขียวแล้วก็ เนี่ยครับเราเอาตรงนี้มาทำเงื่อนไขได้นะครับ
ขอเป็น1717
แสดงผลครับตอนนี้ค่า 1,820 ครับ น้ำเปิดครับ แต่ถ้าเพิ่มไปเรื่อยๆเป็น 4,000 น้ำก็เปิดเช่นกันครับถ้าเลื่อนไปน้อยๆน้ำปิด แบบนี้ครับ คือเซนเซอร์อนาล็อกกับดิจิทัลเนี่ยมันวัดต่างกันคือได้แค่0กับ1กับค่าที่หลากหลายมากขึ้นนะครับมีความละเอียดมากขึ้นซึ่งอนาล็อกจะละเอียดกว่านะครับ ถ้าเอาไปใช้งานจริงๆเนาะ ดิจิทัลก็เป็นค่าคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นถ้าวัดระยะห่างจากตัวครูถึงโต๊ะนี้ แล้วให้แจ้งเตือน การชนอ่ะ ถ้าอนาล็อกก็ได้แค่บอกว่าใกล้แล้ว ใกล้กับไกลแค่นั้นแต่ถ้าเป็นอนาล็อกจะบอกได้ว่า40 เซน50 เซน30 เซนแบบนี้ครับอนาล็อกจะละเอียดกว่า มาดูโจทย์งานของเรากัน แบ่งกลุ่มกลุ่มละ5 คน ห้องเรามีกี่คน
มี38
8 5 40ได้ไหม38 6 6 3 6เหรอ มันจะเยอะไป อ่ะกลุ่มละ5 คนแหละ5 7 3 5แล้วก็6 คนอยู่กี่กลุ่มนะ3 กลุ่ม ให้หัวหน้าห้องบริหารจัดการนะหัวหน้าห้องคือใคร ที่มาพร ให้คนที่อยู่คนที่ตำแหน่งใหญ่สุดในห้องตอนนี้ หนูเป็นสารวัตรเอาตื่นแล้วเอาสารวัตร สารวัตรนะครับ อ่ะ สำรวจปัญหาที่เราเจอ แล้วก็เขียนโปรแกรมด้วยคิดไว้เพื่อแก้ปัญหานั้น นำเสนอในรูปแบบของสไลด์พร้อมแสดงตัวอย่างนักเรียนสไลด์เนี่ยสามารถเป็น Canva ได้เลยนะ ถ้าเราสะดวกนะครับแล้วก็ บอกให้ได้ว่าสิ่งที่เราสร้างน่ะคืออะไร สร้างมาเพื่ออะไร ตัว Input มันคืออะไรตัวอย่างนี้ Input คืออะไรครับ Input คืออะไรมันคือค่าความชื้นในดินเนี่ยคือ Input Output คืออะไร การเปิดไฟและ เปิดน้ำใช่ไหม อันนี้คือ Output นะครับเสร็จแล้ว โจทย์ต่อมาแสดงโค้ดตัวอย่าง ก็อาจจะแคปโค้ดมาแล้วก็เซฟ นักเรียนเราจะส่ง3อันนะครับ1คือไฟล์ Canva 2คือไฟล์โค้ดและ3คือวิดีโอตัวอย่างการทำงานนะ3อย่างนะครับซึ่งกลุ่มเราอ่ะมีแค่ เรามีคนตั้ง5 ถึง 6 คนอ่ะแต่งานมีแค่เนี้ยครูว่าเราทำได้ แค่นี้เอง เนาะ easy สำหรับพวกเราอะระดับ อ่ะเรามาดู
อาจารย์โค้ดนี่คือแบบ
เนี่ย
โค้ดนี้เลยใช่ไหม
โค้ดประมาณแบบพวกเนี้ยอยู่ที่ว่าเราจะใช้เซ็นเซอร์อะไร ดูเซ็นเซอร์กัน ว่ามีเซ็นเซอร์อะไรบ้าง
อาจารย์จำกัดไม่อาจารย์ให้ทำอะไร
ให้คิดระบบมา อย่างเช่นแจ้งเตือนภัยอย่างเช่นตัวนี้นักเรียนตัวนี้ทำเตือนภัยได้ PIR แจ้งเตือนการ เคลื่อนไหวอะ ตัวนี้ก็จับการเคลื่อนไหวเหมือนกันจับเส้นสีดำสีขาวได้อย่างเช่นอาจจะจับเส้นสีดำถ้าเจอเส้นสีดำให้ทำการแจ้งเตือนแบบนี้ครับก็ได้อันนี้ ตรวจจับแก๊ส อันนี้น้ำฝนปริมาณน้ำฝน อันนี้ตรวจจับเสียง นะครับ พวกนี้นักเรียนสามารถ เอาไป search ใน Google ได้เลยว่ามันคืออะไรอันนี้คือ Input หมดเลยนะนักเรียน ช่องนี้คือ Input นะครับ ให้เราเลือกทำได้เลย อันนี้คือ Output Motor Laser LED USB ต่างๆเนี่ยคือ Output นะ Actuator เนี่ย ส่วน Plugin มีทั้ง Input เนี่ยอันนี้เป็น Output อันนี้เป็น Input ทั้งนั้นเลย เนี่ยนักเรียนก็เลือกมาทำได้เลยเช่นระบบเตือนภัยแก๊ส เราจะแสดงออกทางไหนบ้าง ถ้าเตือนภัยแก๊สอะถ้ามีแก๊สมาทำไงให้แสดงไฟสีแดงกระพริบไฟกระพริบทำไง ไฟกระพริบทำไงเปิดปิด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 ทำได้ไหม repeat เอาอาจจะใส่ repeat สัก10 รอบก็ได้
เรากำหน
ฮะ กำหนดให้ทำหลายๆรอบเหรอ
เออใช่
ได้ เราก็ใช้พวก วนซ้ำก็ได้ เดี๋ยวครูลองเขียนไฟกระพริบให้ดู <coughs> ไฟกระพริบไฟกระพริบเราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับไฟกระพริบเขียนไม่ยาก
ตั้งลูกก็ตั้ง
ตั้งลูปใส่เลย แต่ถ้าเราจะกำหนดจำนวนรอบที่แน่นอนเราต้องใส่เป็น repeat นี่ตรงนี้ก็ได้ until ให้ครบ10จนครบ10รอบนะครับถ้าเราไม่กำหนดเราก็สามารถใช้ ตัวไหน forever นี่เอา forever มาครอบตัวที่เปิด เราจะเปิดไฟตัวนี้ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ ทุกๆ1วินาทีอ่ะลองดูเดี๋ยวกูจะลอง ฟึบนี่ไฟสีอะไรนะ
สี
เนี่ย ติด1วิ ติดดับติดดับไหม
ใช่แสดงว่าคนละสี
คนละสี ลองดูก่อน ติดตลอด อ้าว
อาจารย์ทำไมน่ะ
ทำไมอ่ะ สีเขียวเดี๋ยวก่อน โอ้ ดีเลย เปิดตลอด 0.5 วิ อ๋อต้องใส่เปิดและปิดด้วยครับ เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด ต้องเป็นแบบนี้ สีอะไรนะเปิดปิดอ่ะสีแดงหรือสีเขียว นี่ครับจะเป็นแบบนี้ถ้าเราใส่เปิดปิดเปิดปิดสั่งให้มันทำงานวนไปเรื่อยๆเราก็ใช้ forever มาช่วยเนาะ มันคือตรงนี้นักเรียนเนี่ย มันคือวนซ้ำไปเรื่อยๆคือเปิด 0.5 ปิด 0.5 เปิด 0.5 ปิด 0.5 ถ้ายังทำงานอยู่ตรงนี้ เรื่อยๆนะครับเปิดปิด 0.5 เราอาจจะทำเป็น นักเรียนในบอร์ดเรามีอะไรอีกพวกเตือนภัยเรามีลำโพงนะ เรามีลำโพงนะครับที่เราทำเป็นเพลงได้เลยเนี่ย เรามีลำโพงแจ้งเตือนได้ตรวจเจอแก๊สตรวจเจอแก๊สทำไงครับเช่นแจ้งเป็นไฟสีแดง ใช่ไหมแจ้งไฟสีแดงเสร็จมีเสียงแจ้งเตือนพอแก๊สหมดเป็นไฟสีเขียวแล้วก็อยู่เฉยๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งโปรเจกต์
อาจารย์แล้วออกนี้ได้ไหม
ผมคิดว่าพวกเราดูย้อนหลังน่าจะพอจะทำได้นะที่ครูยกตัวอย่างไปอ่ะอยากรู้ตัวไหนอีกอ่ะอยากให้ครูเขียนตัวไหนให้ดูอีก
คืออัน
นักเรียนมันมี in ได้4ตัวเลย in 1 2 3 4เนี่ยต่อได้หมดเลย เนี่ย1 2 3 4เนี่ยดิจิทัล แล้วต่อได้หมดทุกตัวเลยแล้วต่อพร้อมกัน4ตัวก็ได้ครับ แล้วเราค่อยไปเขียนโปรแกรมว่าเราใช้ in 1ทำงานเมื่อไร in 2ทำงานเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับ
ไปหากลุ่มก่อนนะ
ไปหากลุ่มกันนะครับจับกลุ่มให้เรียบร้อยแล้วก็ทำงานเนาะ อ่ะครูส่งงานมาให้ในคลาสรูมเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปอ่านรายละเอียดได้เลย